SUZUKI XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ 30% สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ พบกับคลาสใหม่สุดแกร่ง Legendary Numbers นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นจนเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ ลุยได้เลยตอนนี้ครับเฉพาะที่ฟ้าออนไลน์ 4 คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่ายูไนเต็ดจะไม่มีโปรแกรมเตะนะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโปรแกรมทีมชาติก็ยังทำงานของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ เอริกเทนฮากเปิดเผยแล้วนะครับว่าเขาจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ในการประเมินทีมกับผลงานในช่วง 2 เดือนแรก เพื่อวางแผนไปสู่การสร้างทีมใหม่ในขั้นต่อไปนะครับลอรี่วิดเวลครับผู้สื่อข่าวจาก The Athletic นะครับก็เปิดเผยว่าเบื้องต้นสโมสรอาจจะให้งบประมาณกับเทนฮากไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ทีเดียวนะครับก็หมายความว่าจะไม่มีเงินไปเล่นตลาดในช่วงเดือนมกราคมนี่คือสิ่งที่มีข้อมูลมาเบื้องต้นแบบนี้นะครับซึ่งยูไนเต็ดเองก็แทบจะไม่ค่อยได้เสริมดีลใหญ่ๆในตลาดหน้าหนาวอยู่แล้วนอกจากต้องย้อนไปหาดีลของบรูโน่ เฟรนเดสเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับซึ่งก็เดากันไม่ยากแล้วครับว่างบประมาณที่นำไปซื้อแอนโทนีราว100 ล้านยูโรเนี่ยอาจจะทำให้กระสุนดินปืนไปสู่ตลาดซัมเมอร์หน้าหรือว่าตลาดหน้าหนาวลดลงไปนะครับเว้นแต่ว่าทีมจะขายนักเตะออกไปได้เพิ่มหรือว่าปล่อยนักเตะบางคนออกเพื่อลดค่าเหนื่อยนะครับอย่างไรก็ตามครับแฟนบอลบางกลุ่มก็ไม่เห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะถ้ายูไนเต็ดติดท็อป 4 ในฤดูกาลนี้ได้จริงทีมก็จะสามารถดึงดูดนักเตะระดับท็อปมาร่วมทีมได้มากขึ้นอย่างที่เคยคุยกันไปหลายครั้งครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตระกูลเกลเซอร์จะอนุมัติเงินเต็มที่ให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาเริ่มคุมทีมในซีซั่นที่ได้ไปเตะยูโรปาลีกเยอะมากๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอทีมได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็กลับมาให้งบประมาณจำกัดเหมือนเดิมก็คือเหมือนกับไปปล่อยจอยตอนที่ทีมได้ไป UCL แล้วซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นกับยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือเปล่าอย่างไรก็ตามนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องเอาใจช่วยแล้วก็สนับสนุนเทนฮากให้เข้มแข็งและคานอำนาจกับตระกูลเกลเซอร์เอาไว้ให้ได้นะครับเอริกแทบจะเป็นความหวังเดียวของพวกเราจริงๆแล้วล่ะครับในตอนนี้นอกจากเทนฮากที่ทำงานในช่วงพักเบรกทีมชาติแล้วนะครับเราก็ยังได้เห็นนักเตะบางคนทำงานอย่างหนักนะฮะซีดานอิกบาลเองเนี่ยปฏิเสธที่จะเล่นให้กับทีมชาติอิรักในฟีฟ่าเดย์แล้วก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมที่ยูไนเต็ดครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นในทีมชุดใหญ่มากขึ้นนะฮะซึ่งการตัดสินใจของอิกบาลก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าอิรักเนี่ยไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายอยู่แล้วฟีฟ่าเดย์รอบนี้ก็เป็นเพียงการไปเตะทัวร์นาเมนต์พิเศษสี่เส้าที่จอร์แดนเท่านั้นนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งเราน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตั้งแต่เทนฮากเข้ามาทำทีมยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยอิกบาคือหนึ่งในดาวรุ่งที่เทนฮากเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดนะครับฉะนั้นถ้าเขาฝึกซ้อมดีๆ โอกาสลงเล่นในเกมคาราบาวครับที่จะเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน หรือว่าเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มบางนัดก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับขณะที่นักเตะคนที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติแล้วก็น่าจะฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อรอเกมกับแมนซิตี้ในช่วงต้นเดือนหน้านั่นก็คือเจดอนซานโชครับข้อดีของการไม่ได้ไปติดทีมชาติก็คือนักเตะจะไม่ต้องเดินทาง แล้วก็จะได้ซ้อมตามโปรแกรมที่ทีมโค้ชวางเอาไว้ ซึ่งแน่นอนแล้วนะครับเป็นการหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะเกิดอาการบาดเจ็บด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับซีดานเจดอน แล้วก็นักเตะที่อาจจะไม่ได้ไปติดทีมชาติก็จริงกันนะครับ แต่คุณมีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจต่อเนื่องให้กับเทนฮากและพวกเราชาวปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ เพราะว่าการพลาดโอกาสอย่างในชีวิตเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่โอกาสอีกอย่างหนึ่งเสมอครับเมื่อคืนในเกม เอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์นะครับก็มีจุดที่น่าสนใจก็คือนักเตะที่มีข่าวโยงกับยูไนเต็ดเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโมเมดคูดุสครับดาวยิงของอาแจ็กซ์ก็ทำประตูได้อีกครั้งนะครับแม้สุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะแพ้กับอาซัดอักมาไป 1-2 ก็ตามนะครับขณะที่โคดี้กักโปนะครับก็ยิงช่วย PSV ไอนโฮเฟนคว้าชัยชนะในเกมบิ๊กแมตช์เหนือเฟนูดไป 4-3 นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางกักโปก็ยืนยันว่าสนใจย้ายไปเล่นให้กับยูไนเต็ดจริงนะครับแล้วก็มีการเจรจาเกิดขึ้น แต่ก็อย่างที่เราเนี่ยคุยกันไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าเทนฮากนั้นคงจะต้องประเมินหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มของกักโปในช่วงครึ่งซีซั่นแรก และอาจจะรวมไปถึงฟอร์มในฟุตบอลโลก ถ้าเขาติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็รวมถึงงบประมาณในการเสริมทีมทั้งตลาดหน้าหนาวแล้วก็ซัมเมอร์ปีหน้าด้วยนะครับว่ามีมากแค่ไหน ซึ่งจุดยุทธศาสตร์ของตลาดซัมเมอร์หน้าเนี่ยดูแล้วก็น่าจะเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า เพราะว่ามีโอกาสสูงที่คริสเตียโนโรนัลโดจะจากทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็เชื่อกันว่ากักโปเองก็น่าจะอยู่ใน list ลำดับต้นๆที่เทนฮากเนี่ยจะหวนกลับไปพิจารณาเดินดีลจริงจังในตลาดรอบต่อๆไปครับแต่ก็อีกนั่นแหละครับในตำแหน่งตัวริมเส้นเนี่ยมีนักเตะอีกคนที่รอโอกาสอยู่และพร้อมสู้ต่อนั่นก็คือฟากุโดเปตรีนะครับที่ฤดูกาลนี้ไม่ได้ถูกปล่อยยืมตัวไปทีมไหนเพราะว่าอาการบาดเจ็บนะครับ Manchester Evening News ก็ระบุนะครับว่าฟาคูอาจจะได้โอกาสครั้งท้ายๆแล้วในการพิสูจน์ตัวเองกับโปรแกรมที่แน่นเอียดของยูไนเต็ดในช่วงเดือนตุลาคมถึง 9 เกมด้วยกันนะครับหลังจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาโยกไปเล่นให้กับอาลาเบสทีมในสเปนแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลงานที่ชัดเจนเท่าไหร่ จุดที่น่าสนใจสำหรับฟาคูก็คือเขาเนี่ยมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่กาตาร์นะครับแม้ว่าผลงานของเขาที่ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติแทบจะทุกฟีฟ่าเดย์เลยแล้วก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงกับอุรุกวัยหลายนัดเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันกับตารางแข่งขันในรอบนี้ของทีมจอมโหดอุรุกวัยนะครับที่ฟาคูก็ถูกเรียกไปติดทีมชาติเหมือนกันคือถ้าเขาสู้ต่อที่ยูไนเต็ดแล้วก็ได้โอกาสลงเล่นในเกมยูโรปาลีกและถ้าในฟุตบอลโลกเขาติดทีมชาติแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยไม่แน่นะครับว่านี่อาจจะเป็นจุดพลิกผันในชีวิตครั้งสำคัญของฟาคุนโดเปตรีก็ได้นะครับ ทิ้งท้ายที่ความฮึกเหิมจากดิโอโก ดาโลครับหนึ่งในนักเตะที่อัปเกรดตัวเองขึ้นมาในยุคของเอริกเทนฮากอย่างแท้จริง ที่ล่าสุดครับทางแฮร์รี่ปิเนโรยูทูบเบอร์ชื่อดังก็เปิดเผยนะครับว่าดาโลได้บอกเขาถึงเป้าหมายและความตั้งใจของเขาที่ยูไนเต็ดว่าตัวดาโลและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยต้องการจะจารึกชื่อเอาไว้ครับว่าเป็นนักเตะชุดที่จะพายูไนเต็ดกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง แน่นอนนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าตลอด 9 ปีที่ผ่านมาหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือเนี่ยมีนักเตะหลายสิบคนที่พยายามทำสิ่งนี้เพื่อยูไนเต็ดแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าสำหรับดูบอลกับแนทเองเนี่ยนะครับก็รู้สึกนะครับว่ายูไนเต็ดชุดนี้ของเอริกเทนฮากได้มีความพิเศษบางอย่าง นั่นคือพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะปลุกใจกันและกันเพื่อรวมกันเป็นหนึ่งได้ครับ การมาของลิซานโดร มาร์ติเนส คริสเตียน เอริกเซน แล้วก็นักเตะหน้าใหม่หลายๆคนเนี่ยช่วยทีมได้มากทีเดียว และแน่นอนนะครับว่าเทนฮากเองก็ตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ยูไนเต็ดยกระดับขึ้นมาจริงๆให้ได้ครับ ถามว่าสิ่งที่ดาโลพูดมีโอกาสจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า มันก็คงจะต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็ไม่มีความสำเร็จใดที่จะเกิดขึ้นโดยปราศจากการตั้งเป้าหมายครับ ฉะนั้นตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้ครับ แล้วก็ศรัทธาความตั้งใจที่เรามี มันจะทำให้คุณไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุดครับ บางทีก็อาจจะเหมือนชีวิตของดาโลเองนะครับ จากฟูลแบ็กสำรองที่ทีมต้องการจะขาย ก็กลายมาเป็นกองหลังตัวหลักของทีมไปแล้วนะครับ หวังว่าสิ่งที่ดิโอโก้พูดจะเกิดขึ้นจริงครับ และเราแฟนผีก็จะเฝ้ารอช่วงเวลาที่ทีมจะกลับมาคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง มันคือเป้าหมายสูงสุดในการเชียร์ฟุตบอลของพวกเรา ชาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณ Suzuki Hara Jeans และ FIFA Online 4